เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bow Pet channel ครับทุกคน วันนี้เห็นเพชรมาเปิดคลิปคนเดียวก็แน่นอนอยู่แล้วเราจะมาแกล้งโบอีกแล้วครับทุกคนเราจะมาแกล้งอะไร กันเดี๋ยวเราไปดูครับทุกคนเดี๋ยวเพชรจะมีลูกโป่ง3ลูกเพชรจะใส่น้ำกับใส่แป้งถ้าโบจิ้มแตกหมดก็คือเละครับเละครับเละครับทุกคน นั่นแหละ ไปรอดูกันเลยนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้โบก็มาแล้วนะครับทุกคน
ถ่ายอะไร
วันนี้ เพชรจะมาทำ challenge เธอ วันนี้เพชร
challenge อะไร
ลูกโป่ง เขาจะ มีลูกโป่งให้เธอจิ้มถ้าเธอจิ้มครบเขาให้เธอเลย จิ้มแตกอ่ะทั้งหมดอ่ะเขาให้เธอเลย 1,000
จริงเปล่า
จริงแค่จิ้มลูกโป่งเฉยๆอ่ะแค่นั้นแหละ แต่ถ้าจิ้มแตกหมดอ่ะเขาให้เลย 1,000สนใจเปล่าสนใจเปล่า
มาดิ สนใจ
แค่จิ้มแค่เนี้ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
แม็ก โอเค เริ่มยังพร้อมแล้วนะ
เออไป
โอเค
นี่ค่ะทุกคนเข็มที่เราจะจิ้มลูกโป่งเพื่อแลกกับเงิน 5,000 นะคะเอ้ยไม่ใช่แลกกับเงิน 1,000
มาจิ้มให้แตกนะ ไม่แตกเปลี่ยนเลยนะ
จับมาตรงนี้นี่จะได้เห็นกล้อง โอเค
จิ้มให้แตกนะ มา
1 2 3มัน เสียงดังมาก
อืม
มาเหลืออีก2ลูกค่ะทุกคน จะได้ตังค์ 1,000
จิ้มให้แตกนะจิ้มให้แตก นะ
ขอจะจิ้มได้ไหมเนี่ย
จิ้มไปเลย มา เฮ้ย เหลืออีกลูกเดียวเหลืออีกลูกเดียว
ยี่เพชร
เหลืออีกลูกเดียวเร็วๆ
โอ้ยรู้จักไหม
เร็วเหลืออีกลูกเดียวจะได้ตังค์แล้ว
มันเปียกอ่ะทุกคน
อีกลูกเดียว
มา1 2 3
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ เรียบร้อย
มันเปียกอะทุกคนโอ้โหดูหัวดิ
เธอเขาพูดเล่นนะทางพันหนึ่งอะพูดเล่นนะ
น่า เธอจังอ่ะ
เขาแค่มาแกล้งเฉยๆนะทุกคนมาแกล้งเฉยๆ เขาเปิดคลิปไปแล้วแหละตอนเธอไปซื้อของอ่ะ
โอ้ เปียกหมดเลยอ่ะ โอ้ ไหนอ่ะตัง1,000
ไม่มีครับคลิปแกล้งครับผม
เขาจะไม่คุยกับเธอหรอก
ดูหัว ดูหัว